สวัสดีค่ะ ช่องช่วงเวลาแห่งความสุขมาอีกแล้วนะคะป้าเปียกค่ะ ตอนนี้ไปเอาแกลบดิบมาแล้วนะคะ เตรียมที่จะทำแปลงผักสวนครัวค่ะ ได้แกลบมาโอ้โหหายากมากเลยค่ะ พอดีว่ามีคนใช้ ประโยชน์จากแกลบดิบตอนนี้เยอะมากจริงๆ ทางเจ้าของ โรงสีนะคะเขาก็เห็นใจเนาะเพราะว่าเราอยากจะทำตรงนี้ เพื่อที่จะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอะเนาะ ปลูกสิ่งที่เราสามารถกินได้ นะคะ อาจจะไม่ถึงกับว่าทำได้ขายนะตอนนี้เอาเป็นว่า พอได้กินเองไม่ต้องซื้อ นะคะในสถานการณ์ที่ ถ้าเผื่อว่ามันหาซื้อยาก ข้าวของแพงอะไรแบบนี้ข้าวของอาจแพงได้นะผักแพงนะบางครั้งอะ ถ้าเราสามารถปลูกกินเองได้อันนี้ก็คือมันเป็น ความสุข ที่หาได้ไม่ยากเลยสร้างเองได้นะคะเพราะว่าเราปลูกกินเองได้เนื่องจากว่าผักที่ตลาดแพงมากนะคะบางครั้ง เราไม่สามารถที่จะซื้อ ได้ตลอดนะคะเนื่องจากว่ามัน มีราคาที่แพงและที่สำคัญอาจจะ ไม่ปลอดภัยด้วยในบางครั้งเนาะ การที่เราปลูกกินเองก็ดีด้วยได้ออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกาย ได้รับประทาน ผักที่เราปลูกเอง ด้วยมือของเราเองนะเนี่ย นี่ แกลบมาแล้วแต่ว่าเหลือแต่รอเวลานะคะ รอเวลาวันไหนที่จะว่างที่จะได้ทำแปลงผักเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลา ว่างจริงๆ จึงได้หาช่วงเวลาแห่งความสุข นะคะไม่เช่นนั้นเครียดไปต่อไม่ได้เหมือนที่ป้าเปี๊ยกเคยพูดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ คงจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมาแบ่งปันเรื่อยๆว่าเวลาวันที่ทำแปลงผักเดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้ได้ ชมกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ